สารคดีที่นี่ราชบุรี วันนี้เสนอตอน วังมัจฉา วังมัจฉาอยู่ในบริเวณพื้นที่วัดท่าโขลง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ประชาชนได้มาพักผ่อนและทำบุญ โดยภายในบริเวณวัดจะมีแพไม้ ศาลาที่ใช้สำหรับให้อาหารปลา ตั้งอยู่ที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง และทุกวันจะมีพระภิกษุและสามเณรนำอาหารปลามาตั้งวางไว้ ให้ประชาชนได้นำไปเลี้ยงปลาตามจิตศรัทธา ซึ่งจากคำบอกเล่าของพระครูภัทรกิจ วิหารคุณ เจ้าอาวาสวัดท่าโขลงกล่าวว่า ปลาที่มาอยู่แถวบริเวณริมแม่น้ำวัดนี้ และสัตว์ต่างๆ ถือว่าสัตว์เหล่านี้ได้อยู่ในเขตอภัยทาน คือห้ามจับ และนำไปรับประทานโดยเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของวัด และทุกวันจะมีประชาชนในพื้นที่ และบริเวณใกล้เคียงและนอกจังหวัดเดินทางมาเที่ยว อยู่เป็นจำนวนมาก โดยปลาส่วนใหญ่ที่พบและชอบขึ้นมากินอาหารของชาวบ้านก็คือ ปลาตะเพียนแดง ตะเพียนขาว ตะเพียนทอง ปลาแรด ปลากาย ปลาจระเม็ดน้ำจืด และปลายี่สก โดยปลาเหล่านี้เมื่อเห็นคนนำอาหารมาให้ ก็จะขึ้นมากินอาหารใกล้ๆ ให้เห็นตัวมันอย่างไม่เกรงกลัว เพราะมันคงรู้ว่าผู้ที่นำอาหารมาให้กับมันคงจะไม่มีอันตราย จึงทำให้ปลาเหล่านี้อาศัยอยู่บริเวณนี้จำนวนมาก จึงได้มีการเรียกติดปากกันว่าวังมัจฉา นอกจากวังมัจฉาที่ให้อาหารปลาแล้ว ในบริเวณวัดยังมีนกแก้ว นกเขา และวัวที่ชาวบ้านไถ่ซื้อชีวิตมา เพื่อไม่ให้ถูกฆ่า และนำมาฝากเลี้ยงที่วัด เพื่อไม่ให้ใครนำมันไปทำร้ายได้อีก